สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแมววิเชียรมาศค่ะ เป็นแมวไทยโบราณที่แบบมีเรื่องราวเยอะมากเลย จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งตำนานเก่าแก่ ความเชื่อต่างๆ แล้วก็ลักษณะเฉพาะตัวเขาอะค่ะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ วิเชียรมาศเนี่ยเอ่อถือเป็นแมวไทยที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ มีทั้งเรื่องเล่าเรื่องความเชื่อ แล้วก็ลักษณะที่เอ่อไม่เหมือนใครจริง
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรทำให้แมวพันธุ์นี้เขาพิเศษมากๆ จนได้ชื่อเป็นเอ่ออัญมณีแห่งสยาม แล้วก็ผูกพันกับวัฒนธรรมไทยเรายังไงบ้าง มาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันค่ะ
ๆ อืมครับ น่าสนใจมากครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ชื่อเขาก่อนเลย วิเชียรมาศชื่อนี้คือมีความหมายว่ายังไงนะคะ
ครับ ชื่อเขาในความหมายดีเลยครับ วิเชียรมาศเนี่ยเอ่อแปลได้ทั้งเพชรแห่งดวงจันทร์ หรือที่ฝรั่งเขาเรียก Moon Diamond นะครับ
โห เพราะจังค่ะ แล้วก็มีบันทึกไว้ในพวกตำราแมวโบราณสมุดข่อยอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการกล่าวถึงในนั้นเลย ส่วนลักษณะเด่นที่ทุกคนน่าจะจำได้ทันทีเลยก็คือเอ่อขนเขาจะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตัดกับแต้มสีเข้ม
ค่ะ แต้มสีเข้มๆนี่มีกี่จุดนะคะ เหมือนจะเคยได้ยินว่ามี เก้า จุด
ๆ ใช่ครับ เก้า จุดสำคัญเลยคือ หูสองข้าง เท้าสี่ ปลายจมูกหรือตรงหน้า ปลายหาง แล้วก็ตรงอวัยวะเพศครับผม
อ๋อ ต้องครบ เก้า จุดนี้เลย แล้วก็แน่นอนดวงตาสีฟ้าสวยๆ ใช่ไหมคะ
อันนั้นขาดไม่ได้เลยครับ ดวงตาสีฟ้าสดใสนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆครับ
ค่ะ แล้วไอ้แต้มสีเข้มๆนี่ล่ะคะ มันเป็นมายังไง
อ๋อ ประเด็นเรื่องแต้มสีนี่ก็น่าสนใจนะครับ คือเอ่อมันไม่ได้เข้มชัดมาตั้งแต่เกิดนะ
เอ้าเหรอคะ เพิ่งรู้เลย
ครับ มันจะค่อยๆ ชัดขึ้น เข้มขึ้น ตามวัยของแมวเขานะครับ ส่วนดวงตาสีฟ้านี่แหละครับ คือจุดเด่นที่สำคัญมากๆ ที่แบบข้อมูลทุกแหล่งพูดถึงตลอดเลย เหมือนเป็นเครื่องหมายการค้าเขาเลย
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วถ้ามองในแง่ประวัติศาสตร์หรือพวกความเชื่อล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ข้อมูลที่ได้มาส่วนใหญ่จะบอกคล้ายๆกันว่า สมัยก่อนเนี่ยวิเชียรมาศถือเป็นแมวชั้นสูงเลยนะคะ จะเจอได้ตามในวังหรือตามวัด
ครับ
แล้วก็เชื่อกันว่าเป็นแมวนำโชค ช่วยปกป้องคุ้มครองบ้าน แล้วก็มีบางตำนานที่แบบว่าเอ่อเชื่อไปถึงว่าวิญญาณแมวพอตายไปแล้ว อาจจะกลับชาติมาเกิดใหม่หรือว่ายังอยู่ คอยดูแลเจ้าของเดิมก็มี
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าเคยถูกนำไปถวายเป็นของขวัญให้ราชวงศ์อังกฤษด้วย อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เอ่อชาวตะวันตกเริ่มรู้จักแมวพันธุ์นี้กัน
ครับ ซึ่งเรื่องความเชื่อต่างๆ เหล่านี้เอ่อถ้าเรามองภาพรวมนะครับ มันสะท้อนสถานะที่ค่อนข้างสูงส่งของแมววิเชียรมาศในสังคมไทยสมัยก่อนได้ชัดเจนมากๆเลย
อืม ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาธรรมดา แต่เหมือนมีความผูกพันเชิงจิตวิญญาณ มีเรื่องสถานะทางสังคมเข้ามาเกี่ยวด้วย
ค่ะ เข้าใจเลย นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสง่างามแล้ว นิสัยเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เห็นข้อมูลพูดถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ เรื่องนิสัยนี่ก็เด่นไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ รูปร่างเขาโดยรวมจะเพรียวๆหน่อย หางยาว ปลายแหลม ขนสั้นเรียบๆ แต่ที่เด่นมากๆเลยก็คือนิสัยที่เอ่อเขาว่ากันว่าฉลาดมาก แสนรู้แล้วก็ขี้อ้อน ช่างประจบ
ครับผม
แล้วที่สำคัญคือช่างพูดมากๆ มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ แบบว่าทุ้มๆ นุ่มๆ แต่สื่อสารชัดเจนนะคะ แล้วก็รักเจ้าของมากๆ ชอบมาคลอเคลียอยู่ใกล้ๆตลอด
อืม ครับ
ไม่ชอบเลยถ้าต้องถูกทิ้งให้อยู่ตัวเดียว จนมีคนเปรียบเลยนะคะว่า เป็นแมวที่นิสัยเหมือนหมา
อ๋อ ครับครับ เคยได้ยินเหมือนกัน เพราะความผูกพันกับคนนี่เอง
ใช่ค่ะ เพราะผูกพันกับคนมากๆเนี่ยแหละค่ะ
ไอความผูกพันที่ว่าเนี่ยเอ่อข้อมูลบางแหล่งเขาก็ชี้ให้เห็นว่า มันอาจจะเชื่อมโยงกับความต้องการการดูแลเอาใจใส่ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมวิเชียรมาศถึงเอ่อไม่ค่อยชอบอยู่ลำพังนานๆ ต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของค่อนข้างมากเลยทีเดียว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอเขาไปดังในโลกตะวันตกช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือฮิตมากเลยใช่ไหมคะ
อืมเอ่อพัฒนาสายพันธุ์ต่อยอดกันไปอีก
ค่ะ เห็นว่ามีแบ่งเป็นแบบ Modern Siamese ที่น่าจะแหลมๆหน่อย กับแบบ Traditional ที่น่าจะกลมกว่า
ครับผม แบบ modern นี้คือที่พัฒนาในตะวันตก ส่วน traditional ก็คือพยายามรักษารูปลักษณ์ดั้งเดิมไว้ ซึ่งขณะเดียวกันในไทยเราเองก็มีความพยายามที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์วิเชียรมาศไทยแท้ ให้คงลักษณะดั้งเดิมตามตำราโบราณไว้อยู่เหมือนกันครับ
อืม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ เป็นเรื่องสำคัญเลยครับ เพราะมันเหมือนกับการรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตเอาไว้ ไม่ใช่แค่การพัฒนาสายพันธุ์ไปตามเอ่อกระแสนิยมอย่างเดียว
พอฟังแบบนี้ทั้งหมดแล้ว เออทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า วิเชียรมาศนี่เป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงจริง ๆ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของหลาย ๆ อย่างเลย ทั้งความสมดุลระหว่างความสง่างามกับความเป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
หรือแม้แต่การยอมรับในความแตกต่าง อย่างที่บอกว่าแต้มสีเข้มๆ ที่บางทีอาจจะมองเป็นตำหนิได้ แต่กลับกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไปเลย มันสะท้อนมุมมองความงามที่เอ่อให้คุณค่ากับความไม่สมบูรณ์แบบที่มีลักษณะเฉพาะตัว
ถูกต้องเลยครับ เป็นตัวอย่างที่ดีของการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เป็นแก่นแท้ ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่แปลกนอกหรือลักษณะที่อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าแมววิเชียรมาศก็เปรียบเหมือนเอ่ออัญมณีมีชีวิตจริง ๆ ที่เชื่อมโยงทั้งอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต เป็นสัญลักษณ์ของความผูกพัน ความภักดี เหมือนที่เอ่อมีบทสรุปในแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งเขียนไว้ได้น่าสนใจมากเลยค่ะว่า วิเชียรมาศอาจจะไม่ได้กวักมือเรียกโชคลาภเหมือนแมวกวัก แต่เขาใช้ดวงตาสีฟ้าคู่นั้น มองเราเหมือนจะบอกว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอ
อย่างมันหมุนเร็วมาก เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา การที่เรายังคงเห็นคุณค่า และพยายามทำรงรักษาของดั้งเดิมที่มีคุณค่าในตัวเอง อย่างเช่นวิเชียรมาศเนี่ย มันสะท้อนถึงอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ มันอาจจะสะท้อนถึงความท้าทายในการสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์มรดก กับการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย หรืออีกแง่หนึ่ง ความผูกพันอันลึกซึ้งที่เราเห็นในแมวสายพันธุ์นี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณค่าของความซื่อสัตย์ความผูกพันที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปในความสัมพันธ์ยุคปัจจุบันหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ